สนับสนุนการเดินทางโดย สิงห์ไลท์ บีอิงอร่อยมีประโยชน์จนคุณรู้สึกได้
<laughs> ไม่หักหรอก
ไปไม่หักแต่นอตุ้ม
อืม
สำหรับโอ้ย สำหรับเช้านี้นะคะไม่รู้จะมีอะไรหักหรือเปล่า
ไม่หักหรอก
ตื่นเช้ามาอากาศดีๆที่อาลีโฮมสเตย์ค่ะ เดี๋ยวเรา นั่งรถ อีแตน อีแตนน้อย
อืม
ไปไหว้
ปูตา
ปูตาค่ะ แต่ว่าแอบแบบมีเสียงกุ๊กแก๊ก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 เสียวอยู่ป้าว้ายเห็นไหมล่ะ
ไม่เป็นไร
ป้าบอกไม่หักหรอก
อืมไม่หักหรอกเล็กเลยแต่ว่าไม่หักหรอก
ไม่หักหรอกสนิมกินเพียบเลยค่ะ ที่เรากำลังจะไปไหว้ ปู่ตาเนี่ย มีความเป็นมาเป็นไปยังไงบ้างคะ
โอ้คนโบราณคือเขาจะนับถือพวกภูตผีวิญญาณ
ค่ะ
แล้วก็จะแบบว่าถ้าไม่ไหว้เขาก็เขาแบบเขาจะเอาผิดกับลูกกับหลานเวลาจะไปลงนาหรืออะไรก็ต้องไหว้เขาก่อนคือเรามองไม่เห็นเขาแต่เขามองเห็นเราใช่ไหมเพราะว่าเขาเป็นเป็นวิญญาณเขาจะทำอะไรก็ได้อืมเขาเป็นผี
จริงๆมันก็แล้วแต่ความเชื่อของคนเนาะ
จ้ะ
ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่อะไรอย่างนี้ก็ใช้วิจารณญาณ
ลงยะจู้ภาษากุยเห็นไหม ลงยะจู้
ลงยะจู้
อืม
ศาลปู่ตาปะหาลงไป
นั่นเห็นไหมบอกว่าถึงถึงแน่นอน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เจ้าที่เจ้าทาง อืม เด้อ แพงเด้อเตียงแม่คมแม่เกียง ยั่วเต้
เขา เสี่ยงทายจากคำทำนายจากคางไก่ค่ะเหมือนกับว่าเราเซ่นไหว้ไปแล้วใช่ไหมคะพอก็รอสักพักหนึ่งเนี่ยก็จะหยิบไก่ขึ้นมาแล้วฉีกปากแล้วก็จะเอาตัวคางของไก่นี่ค่ะออกมาดูว่าคำทำนาย นั้นเป็นยังไงและคำทำนายก็ออกมาบอกว่า เราทีมงานทุกคนเนี่ย จะแข็งแรงดีจะถ่ายทำดีราบรื่นใช่ไหมคะ
จ้ะ
เราก็จะโชคดีปลอดภัย
จ้ะ
ทำงานได้สะดวกก็เป็นความเชื่อของคน
จ้ะ
ถ้ากิน ถามมัน ว่า
เคลียร์เคลียร์ผัวคนอื่น อืม
ทำโบราณโบราณที่เขาว่ากันมา ถ้าเด็กเล็กๆเห็นว่ากินขามันไม่ดีเพราะว่ามันจะดื้อถ้าเป็นสุภาพสตรีก็จะไปเคลียร์
ผัวคนอื่น
ผัวคนอื่นเข้ามา ถ้ากินขามัน
ดีนะ
ถ้ากินอย่างอื่นไม่ครับ <laughs> ถ้าถ้ากินโดยที่เราไม่รู้ไม่เป็นไร
อืม
จริงๆหนูเป็นคนทำเย็บปักถักร้อยที่
ต้อง
เก่งมากเลยนะ
อันเนี้ย ได้เลยแหละ
ดูจากหน้านี่หนูเก่งมากเรื่องอย่างนี้แบบที่สุดอ่ะ สบาย
นี่
จิ๊บจิ๊บ
อืม
หนูถนัดเรื่องอย่างนี้
เหรอ
เย็บปักถักร้อยเนี่ย
เออเอาเลยเดี๋ยวถูกป้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ข้างบนนี่
อืม
อันนี้อันนี้เรา
ผิดตั้งแต่เริ่มค่ะ
เออ
เราเอาแทงขึ้นข้างบนนี้เลย
อ๋อนี่เหรอ
ห่างๆกันนิดนึง
บนบนให้ตรงกัน ตรงขึ้นไปเรื่อย
อืม
นักเลง
รู้อยู่แต่ว่าแกล้ง ขอโทษยืมอนาเซอร์บืนเต้
ยืมอนาสบืน
ยืมผ้า นี่ใส่ให้หนูอย่างนี้เอาใส่ดู เออนั่น
มันกิมโมโนเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
ใส่แล้วสวยไหมคะ
อืม <laughs> สวย
เก็บผ้า
สวย ยิ้มยิ้ม ฮ่าฮ่าฮ่า นี่นี่เออนั่นเห็นไหมป้าไม่ไม่ใช่ลายลายลูกแก้วดูไหมไปดูลายไหมจอดจอดโชเฟอร์เดี๋ยวจะให้ไปดูลายที่ที่เนี่ย ย้อมเนี่ยนี่
อันนี้เหรอป้าผ้าเนี้ยนะ
ไม่ใช่ นี่ไงนี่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 กำลังทอไง นี่ไงนั่งเลยนั่งทอผ้าเออ อืมขึงออกมาใหญ่ๆนี่
นี่ยาวไปถึงหลังบ้านเลยมั้ยเนี่ยป้า
จะพาไปดูสีเปลือกไม้ที่เขาทอไว้น่ะ หายจากโลกนี้แล้วบ่
ดูดิ จะไม่หักได้ไงอะดูดิ
หักแต่ว่าไม่หักหรอกเพราะว่ามันตรงนี้มันฉีกออกนิดเดียว
ไป
อืม
เดินทางต่อค่ะ
เตาเนาะแล้วก็เจ้าตู้แล้วก็เจ้าแซงยายเจ็บจบแต่บันแซงบนตู้เลยดังหูจน
โอ้แม่ที่โดนทางบ้านเรานะพี่เอาชอบแม่เสร็จแล้วพ่อ
เจ้าแม่ก็มอเต้
แม่กับพ่อเต้
ก็มอเต้สาวไหมมาดูสาวไหม
หนูพูดมั่วไปแล้ว
เออนั่นแหละถูกแล้วแหละมาดูกระมอเต้นะมาดูสาวไหมสาวสาวมีแต่สาวสาว
ดูสาวไหม
ได้เหนื่อยไหมเอเต
ไม่ค่ะ ไม่เหนื่อย
อืม
ไม่อะไรอ่ะ ทำอะไรอยู่คะเนี่ย
นี่แหละ อันนี้นี่แหละตัวนี้แหละจะมาเป็นตัวนี้ที่ยอมเนี่ยตำแล้วก็เอาไปละลายกับน้ำแล้วก็แช่ถ้าวันไหนแดดแดดแรงๆเนี่ยเอาไปตากแดดยี่สิบกว่าครั้งใช้เวลานะ
ยี่สิบกว่าครั้ง
จ้าใช้เวลานานด้วย
ทำไมต้องทำหลายครั้งขนาดนั้น
ก็จะให้มันขึ้นเงาจ้ะมันดำมันเงาสวย
มันดำ เป็น
ตัวผ้า
ความดั้งเดิมในการทำการย้อมผ้านี่
จ้ะ
โห
อืมสมุนไพร
นี่เป็นบ้านโบราณใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะคุณยาย สวัสดีค่ะ โอ้ นี่มีอายุกี่ปีแล้วคะบ้านหลังนี้ ร้อยปี
อันนี้นี่นี่นี่
เฮ้ย
อืมอันนี้แหละที่ตื่นตื่นนี้
โอ้ คนละไซส์เลยอะกับเมื่อกี้
ผีเสื้อมันออกมามันก็ไข่ไว้แบบนี้นี่ตัวไข่
อ๋อ นี่คือไข่เขา
ตัวไข่ค่ะ จ้ะ
เฮ้ย
เดินดีๆเด้อ นี่ไง แม่นาคพระโขนงนอนตรงนี้ไขว่เปจึ๊บตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
นี่เป็นเตียงอยู่ไฟของ
ชาวกุยโบราณ
คนของชาวกุยที่เขา คลอดบุตรแล้วก็ต้องมานอนอยู่ไฟ
คลอดบุตรแล้วค่ะ
ถามได้ไหมคะทำไมต้องอยู่ไฟด้วย
เวลาคลอดออกมาแล้วถ้าไม่อยู่ไฟก็จะตกเลือดไฟก็จะอยู่ข้างล่างสามีก็จะนอนเฝ้าไฟเวลานั้นก็จะคอยกระทุให้ไฟมันขึ้น
โอ้ นานเหมือนกันเนาะเป็นเดือนเลย
นานค่ะถ้าถ้าอยู่ได้นี่คนสมัยนี้เหมือนกันถ้าทำแบบนั้นก็เหมือนป้านี่แหละ ไม่เคยเจ็บไม่ไม่เคยไข้
แข็งแรง